นี้คือ1กำลัง2ก็ได้เท่าไหร่ ก็ได้1ถูกไหมส่วน r ก็จะตัดกันไป โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับคำตอบก็คือท่อเล็กจะมีความเร็วเป็นกี่เท่า4เท่าใช่ป่ะ4เท่าแล้วถ้าในตัวเลือกเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น1ส่วน2อย่างเงี้ยตอบได้ไหม ท่อเล็กมีความเร็วเป็นครึ่งหนึ่งของท่อใหญ่
ไม่
ไม่ได้เพราะอะไรครับท่อเล็กความเร็วต้องทำไม ความเร็วต้องมากถูกป่ะความเร็วต้องมากเพราะฉะนั้นมันต้องเป็น2เท่า3เท่า4เท่าหรือมากกว่าอะไรครับมากกว่า1เท่าถูกไหมแม้ว่าบางครั้งนะครับเราคิดเลขไม่ทันแล้วจำเป็นจะต้องเดาเนี่ยอย่าไปเดาไอ้อันที่มันเป็น1ส่วนอะไรครับ1ส่วน2นะอันนั้นคือผิดหลักการโอเคไหมฟิสิกส์นะครับเวลาเราอยู่ในห้องสอบจำไว้เลยนะว่าอย่าทิ้งดิ่ง
ไวกว่า
นะอย่าทิ้งดิ่งแล้วระบบสอบที่เขาบอกว่ากขคง1 2 3 4เนี่ยจะต้องมีจำนวนข้อที่ตอบถูกพอๆกันจริงไหม
ไม่จริง
จริงไหม
ไม่
ไม่จริงนะบางปีไม่จริงนะเพราะนั้นถ้าบางคนเนี่ยไปนับนะกอไก่ขอไข่คอควายออกเยอะเลยไปทิ้งดิ่งงอ งูแต่กอขอคอเนี่ยเราทำผิดด้วยนะ มันไม่ควรจะเป็นคำตอบด้วยเนี่ยเพราะนั้นพอเราไปทิ้งดิ่งมันจะมั่วหมดเลยถูกป่ะนะเพราะนั้นหลักในการนะฝึกหรือทำกรณีที่ทำไม่ได้ในห้องสอบนะครับสำหรับข้อสอบฟิสิกส์คือให้ดูแล้วตัดอันที่ไม่น่าใช้ทิ้งไม่น่าจะใช่อ่ะทิ้งไปก่อน แล้วที่เหลือค่อยเดาอันนี้โอกาสจะถูกมากสุดนะครับเห็นนะครับ ผ่านเลยนะอีกหน่อยชีวิตจริงน้องก็ต้องไปเจอแบบนี้สมมุติว่าเราทำงานอยู่แล้วเจ้านายสั่งงานมาเราบอกว่าไอเนี้ยไม่น่า work ไม่ทำอันเนี้ยไม่น่า work ไม่ทำเราก็จะเหลือ 2-3 อย่างที่ทำไมครับเป็นทางเลือกที่เราจะเลือกทำใช่ป่ะหรือใครจะไปทำมันทุกอย่างเลยทั้งๆที่รู้กูอยู่แก่ใจว่าไม่ work ก็ไม่ทำใช่ป่ะก็ไม่ทำอันนี้เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยเอาไปใช้ในชีวิตอ้าวจากนั้นนะนอกเหนือจากเรื่องของไหลนะครับของไหลของเหลวแล้วเนี่ยกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งในกลุ่มของคลื่นก็ชอบออกข้อสอบด้วยเหมือนกันเราไปดูในโจทย์กันหน่อยแล้วกันนะครับในข้อที่35ไปดูกันนิดนึงนะครับในโจทย์ข้อที่35ในโจทย์ข้อที่35เนี่ยมันจะเป็นโจทย์นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มคลื่นน้อง ถ้าเราไปดูกลุ่มคลื่น นะถ้าเราไปดูกลุ่มคลื่นเนี่ยเราจะพบว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่น้องๆส่วนใหญ่เนี่ยจะทิ้งกันเลยนะครับทิ้งเนี่ยเรียกว่าทิ้งกันแหลกลานทิ้งกันทิ้งหมดใช้คำนี้เลยนะทิ้งหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูในเนื้อของข้อสอบเนี่ย นะกลุ่มคลื่นจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายเลยนะครับงั้นพี่จะให้เบสิกให้พื้นฐานในเรื่องของกลุ่มคลื่นก่อนแล้วกันนะครับ เรามาดูในหน้าจอกันก่อนเลยนะในกลุ่มคลื่นที่เราควรจะรู้เนี่ยพื้นฐานนะพื้นฐานสุดๆเลยของคลื่นเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้าง นะเราต้องรู้อะไรบ้างพื้นฐานสุดๆเลยเราต้องรู้ส่วนประกอบของคลื่นถูกไหมครับส่วนประกอบของคลื่นอย่างนี้เราเรียกว่าระยะทาง1ลูกคลื่นจะต้องนับด้านบนและด้านไหนด้วย ด้านล่างถูกว่าตัวนี้เราจะเรียกว่าแลมด้าหรือ1ความยาวคลื่นโอเคไหม1ความยาวคลื่นแต่แกนตรงนี้ต้องเป็นแกนของเวอะไรครับ
เวลา
แกนของอะไรครับ แกนของอะไรครับ ระยะทางหนึ่งความยาวคลื่นแกนนี้ต้องเป็นแกนของอะไรครับ ระยะทางระยะทางเมื่อกี้ใครตอบเวลาแปลว่าทำไมครับลอยนะลอยต้องเป็นแกนของระยะทางถูกป่ะระยะทางต่อหนึ่งลูกคลื่นถึงจะเรียกว่าแรมอะไร แลมด้าโอเคนะอย่าพลาดนะอย่าพลาดแต่ถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยมันเป็นอีกกราฟหนึ่งเหมือนกันเป๊ะนะเหมือนกันเป๊ะเลยนะแต่ว่าไอระยะตัวเนี้ยเราเรียกว่า1ลูกคลื่นเหมือนกันแต่ดันเป็นแกนของเวลา ดันเป็นแกนของเวลาเวลาที่ใช้ต่อ1ลูกคลื่นตัวนี้เราจะเรียกว่าอะไรครับ คาบจำไว้เลยนะคนละความหมายนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแกนด้วยนะครับถ้าเป็นแกนของระยะทางเนี่ยระยะทางต่อ1ลูกคลื่นจะเป็น1แลมด้าหรือความยาวคลื่นถูกไหมแต่ถ้าเป็นแกนของเวลาเวลาต่อ1ลูกคลื่นเราจะเรียกว่าคาบเช่นชมรมสอนศาสตร์เราก็จะมีคาบละเท่าไหร่ คาบละ50นาที ใช่ไหมนะ50นาทีนะบางทีก็40นาทีเป็นคาบขี้เกียจนิดๆใช่ป่ะแต่30จะไม่ค่อยมีนะคาบหนึ่งก็คือทุกๆคาบเนี่ยเราจะมาเจอการสอน1การสอนถูกไหมก็เรียกว่า1อะไรครับ1รอบ1รอบ1รอบคลื่นหรือ1ลูกคลื่นก็เรียกว่าคาบหรือใช้สัญลักษณ์เป็นตัว T ใหญ่ โอเคนะตัวนี้คือเรื่องแรกที่ต้องระวังแล้วตัวข้างบนตัวนี้เราเรียกว่าสันหรือท้องคลื่นครับตัวนี้ สันถูกว่าตัวนี้เรียกว่าสันคลื่นข้างล่างนี้เรียกว่าอะไรครับท้องคลื่นต้องระวังนะต้องระวังการเรียกชื่อด้วยความสูงตรงนี้เราเรียกว่าแอมพลิจูดถูกไหมแอมพลิจูดนะครับนะความสูงของคลื่นเนี่ยเรียกว่าแอมพลิจูดเช่นถ้าเป็นคลื่นยักษ์สึนามิ ถ้าเป็นคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยเวลามาปุ๊บเนี่ยคลื่นสึนามิตัวใหญ่ๆเนี่ยจะใหญ่ประมาณหรือสูงประมาณ11เมตร11เมตรเลยนะเพราะฉะนั้นแอมพลิจูดตัวนี้ก็จะต้องวัดจากระดับน้ำทะเลขึ้นไป11เมตรตอนที่เข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยสูงประมาณ 5-6 เมตรก็จะแย่อยู่แล้วนะ 5-6 เมตรเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าคลื่นสูง1เมตรเนี่ยมีพลังงานเป็น1ส่วน ถ้าคลื่นสูง2เมตรพลังงานมันจะเป็นยกกำลังสองครับคือ2ยกกำลังสองเป็นกี่ส่วน4ส่วนถ้าคลื่นสูง3เมตรพลังงานจะเป็น3กำลังสองคือเท่าไหร่9 9ส่วนเลยนะถ้าคลื่นสูง10เมตรจะเป็น10ยกกำลังสองคือพลังงานกี่ส่วน100ส่วนเลยนะดังนั้นเราจึงพบว่าเวลาสึนามิมานะครับถ้าเกิดว่าเป็นคลื่นแบบคลื่นลมทะเลปกติ1เมตรมันก็จะมีพลังงานแค่ส่วนเดียวถ้าคลื่นสึนามิมา10เมตรพลังงานจะเป็นกี่เท่า100เท่านะตัวใครตัวมันนะน้องตัวใครตัวมันนะแล้วสึนามิเนี่ยเวลามันวิ่งเข้ามาในทะเลเนี่ยความเร็วมันจะเยอะมากความเร็วเยอะประมาณ700กิโลเมตรต่อชั่วโมงแปลว่าอะไร ถ้าคลื่นยักษ์วิ่งเข้ามากรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยใช้เวลาชั่วโมงเดียวดังนั้นใครเนี่ยจะเหิมเกริมวิ่งหนีสึนามิวิ่งหนีทันไหมครับ ไม่ทันแล้วส่วนใหญ่ตายเพราะอะไร ตายเพราะสึนามิเวลามันหอบเนี่ยมันจะหอบเอาอะไรมา ตู้ไหกะละมังอ่างชามต้นไม้ใช่ป่ะเพราะนั้นเวลาเราอยู่ในน้ำเนี่ยเราพอจะเอาตัวรอดได้ใช่ป่ะแต่พอมันพัดเข้าหาฝั่งมันเอาไหกะละมังตู้มาด้วยเพราะนั้นเวลาเราอยู่ในน้ำที่เต็มไปด้วยตู้ชามเนี่ยใช่ป่ะปังตอ ใช่อีโต้ใช่ปนอยู่กับในน้ำเวลาเราโผล่ขึ้นมาปุ๊บโดนไม้หน้าสามปาดเข้าหน้าทีหนึ่งถูกป่ะจมลงไปต่อตายเพราะเหตุนี้นะตายเพราะเหตุนี้เพราะนั้นถ้าหนีไม่ทันจริงๆเนี่ยให้ทำไงครับ ที่รอดๆกันมานะ survey กันมาไหนๆอยู่ในชมรมสอนศาสตร์แล้วเนี่ยเรียนเรื่องคลื่นเนี่ยวันหนึ่งสึนามิมาห้ามตายเพราะคลื่นนะจะเสียดายมากที่ได้เรียนฟิสิกส์ใช่ไหมทำไงครับถ้าหนีทันให้หนีขึ้นที่สูงประมาณ3ชั้นขึ้นไปโอเคป่ะถ้าหนีไม่ทัน
ตึกถล่มอะ
ตึกถล่มถ้าตึกถล่มเนี่ยก็ตายอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นสึนามิมาป๊อปเนี่ยบางคนขึ้นไปบนตึกตึกมันโดนพัดไปทั้งตึกเลยถ้างั้นก็วัดดวงนะน้องวัดดวงกันแต่ส่วนใหญ่จะรอดเพราะตึกไม่ค่อยถูกพัดไปด้วยใช่ไหม อีกวิธีหนึ่งคือ
หลบในตู้
ปีนต้นมะพร้าวจำไว้นะต้นมะพร้าวน้องเชื่อเถอะตอนนั้นน้องปีนได้ บางคนบอกหนูอ้วนหนูปีนไม่ได้แน่เลยไม่จริงนะอ่างหรือโอ่งก็ยังแบกได้อะถ้าตอนที่ไฟไหม้ถูกป่ะเพราะนั้นเวลา
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวเนี่ย
มะพร้าวสูงแค่8 เมตร คลื่นมาตั้ง10 เมตร
ถ้ามา10 เมตรก็จับมันไว้แล้วก็หันหน้าเข้าไปด้านตรงข้ามของคลื่นที่กำลังมานะไม่รู้จะทำไงแล้วแต่ต้นมะพร้าวเนี่ยมันลู่น้ำได้ดีนะครับมันจะลู่น้ำเกาะแน่นๆนะเชื่อเถอะว่าเกาะอยู่ นะตอนนั้นพลังไม่รู้จะมาจากไหนแล้วนะ
ถ้าต้นมะพร้าวหล่น
แต่ถ้าดีกว่านั้นทำไงถ้าดีกว่านั้นคือ
ตายเลย
ฟังเสียงสัญญาณเตือนภัยใช่ป่ะเสร็จแล้วเนี่ยไป survey หรือไปเดินดูทางขึ้นหนีสึนามิก่อน นะดูก่อนนะดูก่อนไม่งั้นจะแย่เหมือนกับน้องๆพี่ที่ทำงานเนี่ยมีไปเที่ยวที่กระบี่แล้วมันมีแผ่นดินไหวที่เกาะสุมาตราเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย แต่ว่ามันไม่เกิดสึนามินะแต่ว่าสัญญาณเตือนภัยมันดัง เขากับเพื่อนเนี่ยไม่รู้จะทำไงตัวเขาก็เลยวิ่งขึ้นไปทางหนีสึนามิขึ้นไปบนเนินเขานะแล้วเขาก็หาเพื่อนเขาไม่เจอ เสร็จแล้วเนี่ยพอถึงไปอยู่บนเนินเขาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็หาเพื่อนควักเลยนะหาไม่เจอนึกว่าเพื่อนเนี่ยไปเป็นอะไร สรุปสึนามิก็ไม่ได้มานะแต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยหลังจากนั้นก็ขึ้นไปบนเนินเขาอีกคนหนึ่งสมทบเข้ามาแต่ว่าตัวเนี่ยถลอกหมดเลย เขาก็ถามเพื่อนเขาว่าเฮ้ยไปเกิดอะไรขึ้น กับการหนีสึนามิเพื่อนเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าทางหนีมันไปทางไหนเขาก็เลยวิ่งวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันเป็นหน้าผาแล้วเขาก็ลงทุนเนี่ยปีนหน้าผาขึ้นมา แล้วก็ถลอกปอกเปิกเพราะว่าโดนชะง่อนหินอันนี้เขาเรียกว่าเกือบฉลาด ใช่ป่ะอันนี้เรียกว่าเกือบฉลาดนะเกือบฉลาดเพราะนั้นก็ต้องไปดูเส้นทางการหนีสึนามิก่อนโอเคป่ะตอนนี้เอาฮาแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาจริงเป็นไงครับ ไม่ทันนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเวลาสึนามิมาเขาจะเอาท้องคลื่นมาก่อนสังเกตไหมเพราะฉะนั้นน้ำทะเลจึงทำไมก่อน จึงลดก่อนโอเคป่ะน้ำทะเลจึงลดก่อนคิดดูนะถ้ามันสูง10 เมตรเนี่ยแล้วไอตอนสึนามิมาเมืองไทยเนี่ยฝรั่งมีฝรั่งคนหนึ่งดีใจมากนึกว่าน้ำทะเลลดจะไปเก็บหอยเก็บปูเย้ very good เดินลงมาครับเดินลงมาเดินลงมาตรงบริเวณที่มันเป็นน้ำทะเลลดเพราะฉะนั้นถ้ามันสูง11 เมตรเบิ้ล2เท่าเป็นเท่าไหร่ละ22 เมตรเลยนะตรงนี้11 เมตรไงตรงนี้อีก11 เมตรไอ้ฝรั่งคนนี้ตายชัวร์ โอเคป่ะ นะระวังนะครับเวลาน้ำทะเลลดหนีไว้ก่อนสัญญาณหลังจากนั้นเนี่ยจะตามมานะพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเท่าที่พี่บอกทั้งหมดองค์ประกอบที่ข้อสอบเขาจะออกนะครับมันจึงมีองค์ประกอบเรื่องความยาวคลื่น นะเรื่องคาบโอเคป่ะกับอีกอันนึงคือความเร็วสึนามิที่พี่พูดไว้แล้วเพราะนั้นสมการหลักก็คือเราจะใช้เป็นที่เราเคยเรียนในเรื่องการเคลื่อนที่คือ v เท่ากับ s ส่วนอะไรครับ s ส่วน t ใช่ไหมนะอันนี้คือสมการนะครับ v เท่ากับ s ส่วน t พอเราได้ v เท่ากับ s ส่วน t แล้วถ้าเราบอกว่า1ลูกคลื่น1ลูกคลื่นเราก็จะได้ว่าระยะทาง1ลูกคลื่นคือเท่าไหร่1ลูกคลื่นคือ แลมด้าไงถูกป่ะแล้วเวลาต่อ1ลูกคลื่นคือคาบเราสามารถจับแทนค่าตรงนี้ได้คาบเนี่ยหน่วยของมันจะเป็นอะไรครับวินาทีต่ออะไรวินาทีต่อรอบถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงความถี่หน่วยของมันจะเป็นตรงกันข้ามนะครับจะเป็นกี่รอบต่ออะไรครับ ต่อวินาทีถูกไหมเพราะฉะนั้นคาบกับความถี่มันจึงเป็นส่วนกลับกัน1ส่วนคาบจึงมีค่าเท่ากับความถี่แล้วเอาแลมด้าคูณเข้ามาโอเคป่ะเพราะฉะนั้นสมการคลื่นที่เราต้องรู้ตอนนี้นะครับก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t เท่ากับแลมด้าส่วนคาบเท่ากับ f แลมด้าโอเคนะอ้าวงั้นพอเราได้แบบนี้แล้วเวลาคำนวณต้องระวังเรื่องหน่วย SI unit ด้วยนะครับ นะระวังเรื่องหน่วย SI unit ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราได้สมการนี้แล้วสมการนี้จะเป็นตัวต้นทางนะครับในการเป็นสมการหากินในกลุ่มคลื่นทั้งหมดเลยนะอ้าวเดี๋ยวเราไปดูข้อสอบกันแล้วกันนะครับ โอเคครับอ้าวมาดูโจทย์กันหน่อยพอเริ่มเข้าโจทย์ตาเริ่มเบลอใช่ป่ะเมื่อกี้สึนามิมายังโอเคอยู่นะยังโอเคอยู่มาดูข้อนี้นะครับข้อ35เชือกเส้นหนึ่งขึงปลายให้ตรึงทั้งสองข้าง นะสั่นเชือกให้เกิดคลื่นในแนวดิ่งที่เวลาเริ่มต้น คลื่นเป็นเวลาดังรูปโทษทีคลื่นเป็นรูปร่างดังรูปลองมาดูนะครับสมมุติว่าพี่จะทำแอนิเมชันให้ดูตัวนี้คือหน้าคลื่นหรือลักษณะของคลื่น รูปร่างคลื่นในตอนเริ่มต้นนะณตอนแรกดูดีนะสมมุติว่าคลื่นอันนี้มันสามารถขยับได้เห็นไหม คลื่นอันนี้นะครับมันสามารถขยับได้อันนี้เกินไปเราไม่ดูเอาแค่นี้พอแค่นี้พอนะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยสั่นเชือกพอเราสั่นเชือกเนี่ยเชือกมันจะเกิดการแกว่งถูกไหมครับเชือกมันจะเกิดการแกว่งพอมันเกิดการแกว่งปุ๊บเนี่ยไอตัวสั่นคลื่นมันก็จะวิ่งจากซ้ายไปขวาถูกปะเวลาคลื่นมันเกิดการเคลื่อนที่ณเวลาเริ่มต้นเนี่ยคลื่นมันมีลักษณะเป็นดังรูปนี้ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไป 0.1 วินาทีจะเห็นคลื่นเป็นรูปร่างเดิมแปลว่าอะไร จะเห็นคลื่นเป็นรูปร่างเดิมแปลว่าอะไรทุกคนดูบนจอนะครับนี่คือภาวะตอนเริ่มต้นถูกไหมแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านไป 0.1 วินาทีจะเห็นคลื่นเป็นรูปร่างเดิมก็แปลว่ามันวิ่งเข้ามาสวมแทนตรงนี้ ถูกไหมเข้ามาสวมแทนตรงนี้หรือพูดง่ายๆก็คือตอนแรกเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันวิ่งเข้ามาที่ตำแหน่งตรงนี้คำถามคือมันวิ่งมาได้กี่ลูกคลื่นครับ ลองดูนะนี่คือจุดตั้งต้นเรามาดูยอดปลายตรงนี้สังเกตนะครับนี่คือตอนเวลาตั้งต้นมันอยู่ปลายมันอยู่ที่ตรงนี้ถูกป่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีก 0.1 วินาทีเนี่ยจะเห็นคลื่นเป็นรูปร่างเดิมจะเห็นคลื่นเป็นรูปร่างเดิมก็แปลว่าปลายมันจะต้องวิ่งเข้ามาสวมตรงนี้ถูกไหมวิ่งเข้ามาสวมตรงนี้ถ้าเราสังเกตนะครับดอกจันตอนหลังมันจะอยู่ตรงนี้มันจึงเป็นได้ว่าคลื่นเนี่ยจะเคลื่อนที่ไป1อะไรครับ1ลูกคลื่นหรือ1ความยาวคลื่นนั่นเองถูกป่ะเพราะฉะนั้นไอ้เวลา 0.1 วินาทีเนี่ย 0.1 วินาทีเนี่ยมันจึงหมายถึง 0.1 วินาทีต่ออะไรครับ ต่อ1ลูกคลื่นถูกป่ะ 0.1 วินาทีต่อ1ลูกคลื่นซึ่งหน่วยวินาทีต่อลูกคลื่นเนี่ยมันหมายถึงอะไรนั่นเองครับ คาบที่พี่เพิ่งสอนถูกป่ะถ้าเราจับเวลาว่า1ลูกคลื่นใช้เวลาเท่าไหร่อันนั้นเป็นอะไรนั่นเอง เป็นคาบนั่นเองดังนั้นสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ 0.1 คือตัวอะไรนั่นเองครับคือตัว t ใหญ่ คือตัว t ใหญ่อันนี้คือลักษณะของข้อสอบนะครับเขาจะใช้สมการคลื่นแต่ว่าจะบอกมาแบบหลอกๆในๆให้เราไปแกะกันเอาเองแต่พอเราได้แบบนี้ปั๊บเนี่ยแล้วในโจทย์บอกต่อนะครับว่าถ้าเชือกยาว10เมตรจงหาว่าอัตราเร็วคลื่นจะเป็นกี่เมตรต่อวินาทีอัตราเร็วคลื่นก็คืออยากจะรู้ค่าอะไรครับ ค่า v ถูกป่ะ v เท่ากับเท่าไหร่นะแต่ว่า v ตรงนี้สมการที่เมื่อกี้พี่สอนคืออาจจะเป็น s ส่วน t ก็ได้ถูกป่ะอาจจะเป็นอะไรครับแลมด้าส่วนคาบก็ได้หรืออาจจะเป็น f อะไรก็ได้ f แลมด้าก็ได้ถูกไหมอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรารู้อะไรแล้วครับดูที่พี่ไฮไลท์รู้อะไรละ รู้คาบแล้วถูกป่ะรู้คาบแปลว่าอาจจะต้องใช้ตัวนี้แล้วถูกป่ะต้องใช้ตัวคาบตัวนี้ถ้าเราอยากได้ความเร็ว เรารู้คาบเราต้องไปหาอะไรครับ แลมด้าหรือความยาวคลื่นโอเคป่ะนะแลมด้าหรือความยาวคลื่นพยายามแกะจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับแล้วในโจทย์บอกว่าเชือกยาวทั้งหมด10เมตรทุกคนดูบนจอครับถ้าตรงนี้ทั้งหมด10เมตรแล้วเรามานับนะครับว่ามันมีกี่ส่วนนะครับ1 2 3 4กี่ส่วนครับ5ส่วน5ส่วนรวมกันเป็น10เมตรแปลว่าส่วนละกี่เมตร ส่วนละ2เมตร1ลูกคลื่นตัวนี้ต้องนับเป็นกี่ส่วนครับเนี่ย กี่ส่วน2ส่วนคือกี่เมตรครับ4เมตรดังนั้นระยะ4